การตั้งค่านะครับผม Setting มาในส่วนแรกนะครับผมในส่วนของอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และ Bluetooth นะครับผมมาที่หัวข้อ D-Link นะครับ แล้วก็มาหัวข้ออินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนแรกจะเป็นการเปิดปิด 4G ครับของตัวรถ ต่อมาเป็นการเปิดปิด Wi-Fi นะครับผมในการรับ Wi-Fi ของตัวรถนะครับ ต่อมาเป็นการปล่อย Hotspot จากตัวรถให้กับมือถือนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นการเชื่อมต่อมือถือครับผมกับตัวรถนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอแสดงผลนะครับผมมาที่ Setting ครับ มาที่ D-Link นะครับ มาที่ Display ครับ ด้านบนนะครับผมจะเป็นความสว่างของหน้าจอมัลติมีเดียนะครับผมสามารถปรับได้นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นหน้า Lock Screen นะครับผมจะเป็นรูปนาฬิการูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 หรือรูปแบบที่ 3 นะครับผมหรือปิดไปเลยนะครับผมในการ Lock Screen นะครับผมก็คือกดปุ่มนี้นะครับผมก็จะมืดไปเลยนะครับ ต่อมาครับผมปุ่มนี้ก็คือว่าจะปรับแสงอัตโนมัตินะครับผมตามการเปิดปิดไฟหน้าของเรานะครับผมถ้าเราเปิดไฟหน้าแสดงว่าเราอยู่กลางคืนนะครับผมหน้าจอจะลดความสว่างลงอัตโนมัตินะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้จะเป็นธีมของหน้าจอนะครับผมว่าจะเป็นธีม light นะครับผมก็จะเป็นแนวสีขาวนะครับผม dark นะครับผมมืดหรือ auto ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตามเวลานะครับผมถ้าตอนคืนประมาณ6โมงเย็นครับผมจะเป็นธีม dark แล้วนะครับแต่ถ้า8โมงเช้าก็จะเป็นธีม light นะครับผมส่วนด้านหน้าจอสุดท้ายตรงนี้นะครับผมที่ปรับก็คือปรับความสว่างของหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับผม